สวัสดีปี 2565 ครับทุกท่าน วันคืนล่วงผ่านไป แล้วเนี่ยเราทำอะไรกันอยู่ นี่คือหนึ่งในสุดยอดของพระพุทธพจน์เตือนใจพวกเราชาวพุทธนะครับ สำหรับมูลนิธิบูรณพุทธได้ดำเนินการมาหลายปีโดยบริหารกองบุญให้กับผู้บริจาคทุกท่านทีมงานกับผู้บริจาคร่วมกันสะสมความรู้สึกแสนดีเพิ่มขึ้นทุกวันทุกสัปดาห์และทุกเดือนอย่างปีที่ผ่านมาก็ได้เจาะน้ำบาดาลขึ้นมาหล่อเลี้ยงพระชีและชุมชนหลายสิบแห่งสร้างห้องความดันลบให้กับหลายโรงพยาบาลแจกจ่ายอุปกรณ์ทางการแพทย์เพื่อเยียวยาผู้ป่วยโควิดถวายพระประธานแด่วัดแดนไกลที่ขาดถวายเมรุมรณสติเพื่อเป็นฌาปนสถานแก่สถานที่ที่ยังไม่มีถวายพระไตรปิฎกแด่วัดที่ขอบิณฑบาตมาตลอดจนบรรเทาสาธารณภัยในโอกาสอันควรด้วย ถ้าเรามาถูกทางยิ่งเดินไปไกลเท่าไหร่เราจะยิ่งรู้สึกใช่มากขึ้นเท่านั้นและบนเส้นทางที่ถูกต้องหนึ่งๆนี่นะครับความต่อเนื่องนั่นแหละคือความก้าวหน้าวัดจากความรู้สึกเติมเต็มในชีวิตปีต่อปีที่เราก้าวมาไกลขึ้นเรื่อยๆทั้งในเชิงวัตถุที่มองเห็นและจับต้องได้ทั้งในเชิงจิตวิญญาณที่รู้สึกอยู่เองกับตัว นอกจากงานบุญภายนอกปีที่ผ่านมาและปีถัดจากนี้ไปมูลนิธิบูรณพุทธจะส่งเสริมการทำบุญภายในให้มากขึ้นเรื่อยๆอย่างเช่นที่เรามีห้องวิปัสสนานุบาลขึ้นมาเป็นจริงเป็นจังในโซเชียลมีเดียจุดมุ่งหมายคือให้สมาชิกรู้จักกับสมาธิแบบพุทธปีที่ผ่านมาเราเริ่มจากฐานสมาชิกขนาดเล็กไม่ถึง 2,000 คนแต่ปีต่อๆไปมีเข็มจะขยายออกกว้างออกไปโดยมีรูปแบบที่สมาชิกแต่ละท่านสามารถช่วยกันเผยแพร่ต่อคนใกล้ชิดเพื่อให้บ้านแต่ละหลังใกล้เคียงกับสถานปฏิบัติธรรมมากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ วันคืนล่วงผ่านไปมูลนิธิบูรณพุทธกำลังใช้เวลาให้เป็นประโยชน์และก็หวังใจว่าทุกท่านจะเห็นประโยชน์นี้ร่วมกันนะครับสุขสันต์วันขึ้นปีใหม่ครับ